ยณแล้วก็ไปปลูกบ้านที่เขาใหญ่กันก็มาคดีอยู่กรุงเทพนี่พอวังเทพมันปวดอย่างนี้ค่ะมันปวดตรงนี้นะคะ แล้วมันล้าวลงไปที่ขาขวาขอโทษนะใส่เกงในเองไม่ได้เลยมันเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันที่3วันที่4เวลาใส่เกงในขอโทษต้องนั่งเก้าอี้แล้วก็เหยียดขาให้แฟนใส่ให้แล้วเราก็ยืนใส่เนี่ยสามีก็รำคาญบอกว่าจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยไปหาหมอได้แล้วเราบอกไม่ฉันไม่กินยาเป็นคนไม่ชอบทานยาเพราะว่ารู้ว่าทานยาแล้วนี่มันมีผลต่อไตโดยเฉพาะยาที่รักษากระดูกเนี่ยโหมีผลต่อไตมากมาย เขาโทรไป คือดวงของคนเรามันจะหายนะ เฮ้ยอย่ามาชวนรำคาญปวดหลัง พี่ปวดหลังพี่ยิ่งต้องมาหาหนู หนูอยู่อันงั้นเจอครึ่งทางก่อนแล้วก็แฟนคือเขาก็บรรยายสรรพคุณของแผ่นแปะเนี่ยนะคะ เขาบรรยายแล้วเปิดโฟนแล้วสามีก็นั่งฟังอยู่เขาบอกน้อง
แผ่นแปะ
ถ้ามันอัศจรรย์ขนาดนั้นนะเราไปหาหน่องมันดิ มันบอกว่าถ้าไม่หายก็เลิกคบกับมันเรื่องนี้เราลองไปเถอะไปลองดูเราก็บอกขับรถไม่อยากขับรถก็บอกไปเถอะแข็งใจไป เจอเขาเขาบอกตรงไหนพี่ถกเสื้อเลยคนก็นั่งมองอ่ะตรงนี้ตรงนี้อ่ะพี่แปะแผ่นนี้แผ่นนี้อันนี้นางเอกเดี๋ยวพระเอกตรงนี้ตรงนี้ นะตรงนี้
วันนั้นยังไม่มีไอเวฟ
อันนี้พระเอกกับนางเอกพี่แปะสองขอโทษนะก็ใช้ภาษาคุณบอกแล้วมึงแปะให้กูสองแผ่นแล้วกูจะหายเหรอ เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจัดไปให้5 ชุดบอกคิดตังค์มาเท่าไหร่เขาบอกเอาค่าน้ำรถมาให้หนู1,000อ่ะเราก็ให้เขาไป1,000วันที่30 กันยาปีที่แล้วจำได้แม่นเลยเพราะว่าเย็นนั้นต้องไปงานเลี้ยงด้วยงานเลี้ยงวันเกิดของผู้ใหญ่ที่เราจะต้องไปแล้วรุ่งขึ้นน่ะวันที่1 ตุลาจะต้องไปงานแต่งงานของลูกอดีตผบ.สูงสุดผู้เป็นเพื่อนสามี เฮ้ยน้องจะไหวไหมเนี่ยไหวพี่ไหวเอาไปแบบ ความปวดของคนที่เป็นโรคกระดูก10ใช่ไหมฮะให้คะแนน10พอเราแปะไปตอนประมาณบ่ายโมงเนาะ5 โมงเย็นแฟนบอกแต่งตัวไหวไหม อ่ะไหวลองดู ความปวดตอนนั้นมันเหลืออยู่ประมาณ8 7แล้วก็ไปงานแต่งงานไปงานเลี้ยงคืนนั้นเอ๊ะเราใส่ส้นสูงได้กลับมาถึงบ้านเอ๊ะเดิน ลงจากรถเฮ้ยพ่อ มันปวดน้อยลงนะ แฟนก็บอกอุปทานหรือเปล่า เราก็บอกน่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะดูคืนนี้อีกคืนนึง อ่ะก็คืนนั้นผ่านไปรุ่งขึ้นวันที่1ความปวดมันเหลือประมาณ5 4ลงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็บอกโอเคงั้นเย็นนี้ไปงานเลี้ยงได้ตอนแรกนึกว่าเขาจะให้เขาไปคนเดียวพอไปงานเลี้ยงกลับมา วันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์จะต้องไปเขาใหญ่ เขาบอกขับรถได้ไหมเราบอกขับได้เอ้ยฉันลืมไปแล้วว่าฉันปวดหลัง มันหายไงฮะมันหายด้วยลืมแผ่นที่ให้ไป5 ชุดยังใช้ไม่หมด ใช้ไปก็คือวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์3 วัน พอวันอาทิตย์ลืมไปเลยไปปีนต้นไม้ไปตัดต้นไม้ช่วยคนสวน แล้วก็ลืมไปว่าตัวเองปวดหลัง มันหายก็เลยโทรหาเขาบอกน้องๆฉันอุปทานเปล่าไม่รู้แต่ว่าฉันหายละ น้องบอกว่าแล้วก็สัญญากับเขาว่าน้องถ้าเองทำให้ข้าหายปวดหลังได้นะเดี๋ยวพี่จะไปช่วยมึงทำให้ระเบิดระเบ้อเลยจะช่วยแนะนำคนนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเพื่อนเพื่อนแม่บ้านในกลุ่มแม่บ้านเนี่ย ที่เป็นภรรยาทหารตำรวจด้วยกันเนี่ย บางคนเนี่ยเขาเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันบอกไปเถอะ มีอยู่คนหนึ่งเขาเป็นรุ่นพี่ครูส้มนะเป็นพยาบาลเหมือนกันเป็นภรรยาอดีตรองปลัดกระทรวง เขาเป็นสะเก็ดเงินเข้าข้อ ซึ่งมันปวดปวดทีนี้เขากำรวบผมตัวเองไม่ได้ต้องให้แม่บ้านรวบให้ เขาปวดจนให้มีวันหนึ่งเราไปทานข้าวเราชอบใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็แปะ X39 แล้วก็แปะ E ออนที่ขาเพราะมันจะชาๆเพราะขับรถทางไกลบ่อย เขาบอกพี่แปะแผ่นอะไรอ่ะ เราก็บอกเล่าให้เขาฟังว่าในรถที่มีไหมมี เราก็ให้เขาไปจัดไปสองแผ่นเช้าวันรุ่งขึ้นเขาโทรมาเขาบอกพี่บุ๋มดีใจมากเลยบุ๋มกำมือได้แล้ว กำมือยกแขนได้แล้ว บอกอ่ะงั้นไปที่พาเขามาเขาบอกให้พาเขาไปที่สำนักงานใหญ่ ที่เดอะไนน์ก็พาเขามานั่นค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการทำคือไปบอกคนที่น้ำในหูไม่เท่ากันคนที่ปวดหลังคนที่เป็น กระดูกทับเส้น เป็นอะไรนะ ต่อมลูกหมากแล้วก็เคสล่าสุดคือสามีของดิฉันเอง ผ่าตาค่ะผ่าตาที่พระมงกุฎ หมอบอกว่าท่านต้อง6 อาทิตย์ท่านถึงจะสามารถที่จะฟื้นฟูที่กับการมองเห็นได้ น้องๆบอกว่าพี่แต๋วแปะให้กระหน่ำไปเลยนะแล้วก็แปะ แปะแปะทุกอย่างแปะ ปวดแปะ เชื่อไหมว่า1 อาทิตย์1 อาทิตย์การมองเห็นน่ะ stable
คุณหมอบอกว่า6 อาทิตย์